พ่อกลับบ้าน เต็มคาราเบลค่ะวันนี้ ดูดูเอ็นดูโอ้ยลูก พี่ตังทำไมหนูเก่งจังเลยลูก ดูพ่อหนูสิ
ว้าย ตกช้างแม่ มา ตกช้าง
เต็มคาราเบลค่ะ ควานอ้วนวันนี้เต็มคาราเบลนะคะแม่แม่ค่ะ ดูพี่ตังพาพ่อกลับบ้านอีกแล้วน่าเอ็นดูน่าเอ็นดู
อย่าตกช้างเดินเดินบนช้าง
ต้องให้รางวัลพี่ตังเยอะๆแล้วนี่ จัดไปเลยลูกย่า อุ้ยพ่ออ้วน <laughs> แม่ปุ้ย <laughs> แม่ปุ้ยหัวเราะ ดีไม่ตกช้างอ่ะ ตั้งแต่เต็มคาราเบลคักแน่แท้ ลูกชาย ลูกชายคนเล็กก็แบบนอนหลับปุ๋ย
เดี๋ยวช้างหยุด
อ่า ลูกชายคนโตก็พาพ่อกลับบ้าน ดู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  จังแม่นเนาะจังแม่นเพิ่นเฮ็ดคักเนาะ
ตอนแรกคิดว่าไม่มีคนคิดว่าช้างเดินมาเอง
อ๋อเด็กเด็กเด็กนึกว่าช้างเดินมาเองใช่ไหมเจ้าของหายใช่ไหม
หรือว่าเอ้าเจ้าของหายไปไหน
ดีนะพี่ตังเนาะเดินกลับมาถูกบ้านลูก
เนี่ยตอนที่พ่อนอนหลับอยู่พี่สตางค์แอบมากลับบ้าน
ไปแล้ว ไปแล้ว อู้ตดใส่ด้วย เอออาตังมาเพชรเพชรไม่ตื่นเหรอครับ สงสัยแบบง่วงง่วงมากคือดูรู้อ่ารู้เรื่องด้วยค่ะแม่แม่ค่ะดูสิหลักประจำผมอยู่ตรงไหนอ่ะผมไปตรงนั้นดูนะคะ นี่มีนอนด้วย โอ้ยอะไรจะรู้ความขนาดนี้ลูก โอ้ดูดูดูพ่อควานโอ้ยแล้วโอ้ยแล้ว เต็มคาราเบลแม่แม่ค่ะที่สตางค์หนูเป็นอภิชาบุตร มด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  โอ้โอ้เซโอเซโอเซโอ้โอ้โอ้โอเซ โอ้ สุดยอดเลยพี่ตังลูก